สวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ YouTube yty หนึ่งเก้าแปดแปด Gaming และสวัสดีแฟนอาร์เซนอลด้วยนะครับ สรุปข่าวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าภายในสโมสรอาร์เซนอลจะมีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้าง
อัปเดตข่าวสารอาร์เซนอลกันสักเล็กน้อย ตัดเกรดคะแนนผู้เล่นอาร์เซนอลที่ปะทะโอลิมเปียกอสในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก อาร์เซนอลคว้าชัยชนะในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองนัดติดต่อกัน ด้วยชัยชนะเหนือโอลิมเปียกอส สองศูนย์ ที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม ทำลายคำสาปความพ่ายแพ้คาบ้าน สาม นัดติดต่อกันต่อทีมจากกรีซ มาร์ตินโอเดการ์ด เก้า คะแนน กัปตันทีมของเรานะครับ มีผลงานโดดเด่น โดยแสดงให้เห็นถึงการกลับมาฟิตสมบูรณ์ และกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วิสัยทัศน์และการผ่านบอลของเขาเนี่ย ช่วยกำหนดจังหวะเกมรุกของอาร์เซนอลตลอดการเผชิญหน้า ขณะที่แอสซิสต์ของเขานะครับก็ทำให้เกิดประตูในช่วงท้ายเกม โดยเป็นทางบูโกโยซาก้าแสดงให้เห็นถึงคุณภาพเชิงสร้างสรรค์ที่ทำให้เขาเนี่ยไม่สามารถถูกแทนที่ได้ในระบบของมิเกลอาร์เตต้า ดาบิดระยะ แปด คะแนน เจอสถานการณ์หนักกว่าที่คาดเอาไว้ แต่ก็ตอบโต้ด้วยการเซฟลูกยิงอันยอดเยี่ยม การเซฟลูกยิงของโฟเดนในช่วงครึ่งแรกก็ถือว่าเป็นผู้รักษาประตูอย่างแท้ทรูนะครับที่ช่วยรักษาความได้เปรียบของอาร์เซนอล บูกาโยซาก้า แปด คะแนน มี Impact ได้ทันทีหลังจากลงสนามในช่วงครึ่งหลังนะครับ แล้วก็เป็นคนยิงประตูที่ สอง ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ มาร์ตินซูบิเมนดี้ หกจุดห้า คะแนน คุมเกมจากแดนกลางได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีความฉลาดอันเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัวอยู่แล้ว แทบไม่มีการเสียการครองบอลเลย แถมยังควบคุมจังหวะเกมของอาร์เซนอลได้ดีนะครับ กาเบรียลมาร์ติเนลลี่ เจ็ด คะแนน ตอบสนองอย่างรวดเร็วหลังจากพลาดโอกาสในช่วงต้นเกม โดยยิงประตูได้ในเวลาไม่นานหลังจากนั้นนะครับ ช่วยให้อาร์เซนอลเนี่ยออกนำโอลิมเปียกอส หนึ่งศูนย์ ไมริสเกรี่ เจ็ด คะแนน นักเตะวัยรุ่นรายนี้สร้างความประทับใจด้วยการมีส่วนร่วมในเกมรุก และการสร้างสรรค์เกมทางฝั่งซ้าย วิลเลียมซิลบา เจ็ด คะแนน ลงเล่นครบ เก้าสิบ นาที ก็ไม่ได้แสดงอาการบาดเจ็บข้อเท้าออกมาให้เห็นนะครับ ทำให้แนวรับเนี่ยมีเสถียรภาพตลอดทั้งเกม วิกตอร์โยเคเลส เจ็ด คะแนน แม้จะยิงชนเสาและสร้างโอกาสได้หลายครั้ง แต่เขาก็พยายามอย่างหนัก แต่ก็ไม่สามารถฝ่าแนวรับได้ ความมุ่งมั่นที่จะทำประตูของเขาเนี่ยปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนตลอด เก้าสิบ นาที เบนไวท์ หก คะแนน ดิ้นรนอยู่หลายครั้งกับการเคลื่อนไหวของโฟเดน ก่อนถูกเปลี่ยนตัวออกตามแผนของมิเกลอาร์เตต้าหลังจากผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง มิเกลเมริโน หก คะแนน ทำหน้าที่ได้ดีในตำแหน่งกองกลางตลอด หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากนั้นก็ถูกเปลี่ยนตัวออก กราเบรียล มากัลเญส หก คะแนน ขาดความแม่นยำในการจ่ายบอลนะครับ ก็ทำให้เขาถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงครึ่งหลัง ดิแคนไลท์ หก คะแนน ส่งบอลอันน่าทึ่งได้ หนึ่ง ครั้ง หลังจากถูกส่งลงสนาม แต่ก็โดนใบเหลือง ยูเลียนทิมเบอร์ หก คะแนน หยุดยั้งเกมรุกของฝั่งตรงข้ามอย่างโอลิมปิกอสได้ดีนะครับ พร้อมทั้งมีส่วนร่วมส่วน support ในเกมรุกเมื่อมีโอกาส เอเซ่ หก คะแนน ทำหน้าที่ในตำแหน่งกองกลางได้ดี แต่ก็ไม่ได้มีช่วงเวลาที่น่าตื่นตาตื่นใจมากนัก เลโนทอสซา ห้า คะแนน เป็นอีกหนึ่งเกม อีกหนึ่งค่ำคืนที่น่าหงุดหงิดสำหรับเจ้าตัวนะครับ เสียโอกาสการทำประตูไปอยู่หลายครั้ง คริสเตียนมอสเกล่า ห้า คะแนน ตัวสำรองที่ลงเล่นตามมาตรฐานช่วยทีมมีความสดในช่วงท้ายเกม สรุปข่าวมีเพียงเท่านี้ ถ้าชอบฝากกดไลค์ ถ้าใช่ฝากกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ